สวัสดีครับผมอาร์มอนุสรณ์สุทธิโสภิตผู้บริหารทีมสรรหาร้านค้าครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผลตอบแทนนะครับที่ท่านเจ้าของร้านพาร์ทเนอร์จะได้รับนะครับจากการเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐาน ส่วนที่ท่านเจ้าของร้านจะได้รับนั้นก็คือผลกำไรที่ได้จากการขายนั้นเราเอามาแบ่งกัน นะครับผลกำไรมาจากไหนมาจากยอดขายที่ท่านขายได้ลบด้วยต้นทุน เป็นกำไรซึ่งเราก็จะสรุปให้ในทุกๆเดือน นะครับทีนี้เราก็จะมาลงลึกกันครับว่ากำไรที่ได้จากการขายเนี่ยมันคิดอย่างไรเป็นเท่าไหร่ที่บอกกันว่า 10-12% โดยเฉลี่ยนั้นเป็นอย่างไรผมจะยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นภาพว่ากำไรที่ท่านจะได้จากการขายนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสินค้าและปริมาณที่ท่านขายได้เพราะสินค้าแต่ละตัวนั้นมีกำไรที่ไม่เท่ากัน ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับว่าร้าน2ร้านนะครับยกตัวอย่างว่าร้านกอไก่นะครับกับร้านขอไข่ที่มียอดขายที่เท่ากัน แต่สัดส่วนสินค้าที่ขายได้ในแต่ละหมวดหมู่นั้นแตกต่างกัน ร้านกอไก่เนี่ยมีสินค้าพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ขายได้ในปริมาณมากกว่าร้านขอไข่ นะครับร้านขอไข่เนี่ยขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อุปโภคบริโภคเนี่ยในสัดส่วนที่เฉลี่ยใกล้เคียงกันแต่ร้านกอไก่เนี่ยขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะกว่าซึ่งเราก็พอรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย สัดส่วนของกำไรเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับพวกอุปโภคบริโภคทั่วไปเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าในยอดขายที่เท่ากันแต่สัดส่วนของหมวดหมู่ที่ขายเนี่ยแตกต่างกันกำไรก็จะไม่เท่ากันซึ่งกำไรโดยเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 10-12% ของยอดขายที่แตกต่างกันในสินค้าและปริมาณที่ท่านขายนั่นเอง ตัว 10-12% ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอามาแบ่งกันครับโดยท่านเจ้าของร้านก็จะรับ 85% จากกำไรที่ได้จากการขายนะครับถูกดีก็จะขอแบ่งไว้ 15% เป็นค่าบริหารดำเนินการทางธุรกิจนะครับมีอะไรบ้างให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของการขนส่งสินค้านะครับที่เราไปส่งของให้ถึงหน้าร้านนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของค่าการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของค่าระบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขายของท่านนั่นเองแล้วก็ค่าทีมงานที่คอยดูแลช่วยเหลือตลอดที่เราเป็นพาร์ทเนอร์เป็นพันธมิตรร่วมกัน ผมก็ยกตัวอย่างของจริงมาให้ได้เห็นกันเลยนะครับว่าในเดือนเดือนหนึ่งนะครับท่านมียอดขายเนี่ย 500,000 กว่าบาท นะครับบรรทัดต่อมาค่าซื้อสินค้าก็คือต้นทุนสินค้าเนี่ย 450,982 บาทเนี่ยหักออกไปนะครับก็จะเป็นกำไรก้อนที่ 1 บวกกับเงินชดเชยส่งเสริมการขาย 8,668 บาท 58 สตางค์ก็คือเงินส่วนที่ท่านขายสินค้าโปรโมชั่นครับที่ผู้ผลิตสินค้านั้นเขาชดเชยกลับมาให้กับท่านเจ้าของร้านพาร์ทเนอร์นั่นเองครับเบ็ดเสร็จแล้วกำไรที่ได้จากการขายเนี่ยอยู่ที่ 58,272 บาท ก้อนนี้แหละครับก็จะเอามาแบ่งกันนะครับโดยที่จะหักค่าตอบแทนนะครับของถูกดี 15% เนี่ยก็คิดเป็นเงิน 8,874 บาท นะครับหักออกไปก็จะเป็นส่วนที่ท่านเจ้าของร้านจะได้รับก็อยู่ที่ 49,397 บาท 79 สตางค์นั่นเอง โดยทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของผลตอบแทนครับที่ท่านเจ้าของร้านพาร์ทเนอร์จะได้รับเมื่อมาเปิดร้านถูกดีมีมาตรฐาน สำหรับใครที่ยังมีคำถามหรือข้อสงสัยคาใจอยู่เกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนนะครับสามารถพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเราจะมีแอดมินมาช่วยให้คำตอบกับทุกท่านนะครับหรือบางคำถามเราก็อาจจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในคลิปถัดๆไปสามารถติดตามได้กันในกลุ่มรวมพลคนถูกดีได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ